กราบสวัสดีมิตรทั่วแดนแฟน YouTube ผมบ่าวก๊อตหัวกูดทำช่อง YouTube อีสานชาแนล ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ให้บ่าวก๊อตแน่แม่ แฟน YouTube ทุกคน
สวัสดีครับบ่าวก๊อตอีสานชาแนลครับผม มื้อนี้ พาพี่น้องมาเอาปุ๋ยคอกครับ ปุ๋ยขี้งัวพี่น้อง ครับ มาครับมาเบิ้ง ครับผู้ใดสนใจนะครับเด้อรับส่งครับผม
รับส่งในเขตอำเภอชุมแพกับพ่อละวะ
ถุงเท่าไหร่ นายห้อย
20 บาทครับ
20 บาท
20 บาทครับ
ถุงนี้20 บาทครับผม คันนั้น เอาไหลจังไหนส่งยังไงครับ
3 ถุง 50ครับ
3 ถุง 50ครับผม
เอาลาย3 ถุง 50จ้ะ
มันก็สิได้อยู่ดอกมันเอาหลายอีหลีก็ได้
ขันเอาไหลดีกะที่รถไทยพูดละ
โอ้ยดาวเลี้ยงจากโตเนี่ยทั้งเบิดอ่ะ
เดี๋ยวผมที่ถึงมีเลี้ยงนะ
ไอ้ดาวเลี้ยงทั้งเบิดจากโตเนี่ยจ้ะ
เกือบ40หมอ
40 โต
งัวทั้งหมด40 ตัวพี่น้อง เอาไปเลี้ยงใส่ได้ไอ้ดาว
ปล่อยไป ผู้เฒ่าร้อยเพียงเลย
ผู้ใดเบิ้งผู้ใดผู้เฒ่าเบิ้งเจ๊
ครับ
อันนี้หญ้าปลูกไว้ให้กินดีนะไอ้ดาว
นี่ไอ้แฮงโคล่า
เพงโคล่า
เดี๋ยวครับเดี๋ยวผมไปเลี้ยงเอาหมามันนี่ก่อนก็ได้ กองไว้ก่อน
เลี้ยงเรานับพร้อมเด้อ
ครับนะผมเจ๊
บ่ได้นับไว้ให้หรอก
พี่การว่า60นับพร้อม
เดี๋ยวนับไหมนับไหม
นับซะ
โอ้ มันเกินมันเกิน
มันเกินคนละนับไหม
เกินเอาเบิดละ
นับไหมนับไหม
อันนี้อัน
พอเอาไปส่งคนมื้อเช้านี่
เพงคูล่าว่าซั่นจ้ะ
เจ็ดถุงกอกไว้100 ถุง เจ้าเที่ยวไปให้ยายอีก
นับไหมนับไหม นับไหมให้มันได้ยอดคนละ
นับไหมนับไหมเอาอัน นี่จ้ะ อันนี้ ของงัวเพิ่นเด้อจ้ะมีงัวทั้งหมด40 ตัว คอกที่เฮามาเอานี่ก็อีกคอกหนึ่งจ้ะ อันนั้น20แล้วน่ะแต่เลี้ยงไว้นั่น
อ่ะ6 5 6 6 9ไป
โอ้16 ถุง
มาเอา
อ๋อนั่นครอบไปบ่ซะนะ
ตะข่ายครอบติ
แม่น
อะไรอู้ติ
อันที่เมาอีกอยู่
เออที่เมาอยู่ แต่ว่าเสียผมกับแกมาตายอยู่ ครับ
น่ะเดี๋ยวอ้ายแนวความน้ำเล้านั่น
อ๋อ
เอามาคืนก็ได้
ครับครับครับไม่เอาอีกไหมอยู่
เออรอบนั้นเพิ่นก็ หน้าสิมาเอากูเลย
อัน ยายไอ้กอดป้า
เออก็ให้ เอาละให้รอเอานี่แล้วครอบไปก็ได้
เออเออนี่
เจ้าก็ไปตื้อใส่หูเนาะ
เดี๋ยวดิ
มาล็อกใส่หู
ครับ เอาปะ
เอกเอก เออ ตกหลุมนะก็พอเลย โอ้ เปลี่ยนเสียเรียบร้อย
ครับผม เป็นเสียแล้ว
สู้แดด พร้อมสู้แดด
ครับผมเปิด ระบายอากาศพี่น้องเอ้ยฮ้อนฮ้อนคักฮ้อนแน่โอ้ยอีสานบ้านเฮา ฮ้อนกระสู้กระทนเฮ็ดจังไดได้เนาะพี่น้องเนาะ จังซี่ล่ะเกิดอยู่ เมืองแล้งเมืองแห้งเป็นที่ละ
แต่ไม่แล้งน้ำใจใช่ไหม
ไม่แล้งน้ำใจ ครับผมฮอดให้ฮอดน้าเรียบร้อย วันนี้ก็ที่เตรียมคน ปุ๋ยขี้งัวลงพี่น้องปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้งัว
เอามาเฮ็ดหยังก่อนเนี่ยจ้ะ
เอามาใส่ต้นไม้แน่เอามาห้อยลงให้นาแน่ยามหันกะคันฝนตกฝนลงมาก็จะได้ไถหดขึ้น
เอาบอกพี่น้องเนี่ยว่าใส่ปุ๋ยยูเรียบ่
ปุ๋ยยูเรียติเอ้า บ่ใส่ดอกพี่น้อง ตกลงแล้วตกลงกับ ทางครอบครัวแล้วบ่ใส่ปุ๋ยยูเรีย
ปีที่แล้วลองแล้ว
ลองแล้ว
เป็นจั่งใดผลเป็นที่น่าพึงพอใจบ่จ้ะ
นาแรกก็บ่ได้ แต่ว่าเว้าเรื่องข้าวคุณภาพของเขาแล้ว ข้าวนี่อ่อนนุ่ม หอม พี่น้อง แต่ว่าปุ๋ยยูเรียนั่น บ่ฮู้เด้อบ่กอดบ่ฮู้ว่าเป็นจังไดอันนี้คือลองแล้ว
ม่วงเป็นดอกดีเดียวฝนมาลงมาก็ไม่ต้องไป
อ่อนดีอยู่ขนาดนาแรกเด้เนี่ยพี่น้อง นาแรก จากการใส่ปุ๋ยขี้งัวนะ แต่กับใส่บ่ได้ถึงเท่าไหร่เด้ แต่ยูเรียนี่บ่ได้ให้เอาลงมาลงได้เด้พี่น้องเอ้ยบ่ได้มาแตะ บ่ได้แตะต้องเลยลงเลย
ปีนี้ก็สิบ่ใส่จ้ะพี่น้องปีนี้ก็สิลองบ่ใส่
บ่ใส่ อีกอย่างหนึ่งบ่ใส่หยังวะติ ต้นทุนสูง เงิน2,000ได้ปุ๋ยขี้งัวนี่ พี่น้อง ซื้อปุ๋ยยูเรียได้2 ถุง
ได้ถุงเดียว
ฮะถุงเดียวติ
ได้ถุงเดียว
บ่ได้ว่าของเพิ่นบ่ดีเด้อครับ เด้อแต่หากบ่ใส่ซื่อๆนี่ล่ะ
ต่างความคิดไผมันจ้ะพี่น้อง
อ ยากสนับสนุนพี่น้องชาวเกษตรกรเฮา ผู้เพิ่นเลี้ยงงัว พี่น้อง ที่เป็นขี้งัวขี้ไก่ ก็ดีเบิดพี่น้องเอ้ยเว้าเลี้ยงปุ๋ย แต่ว่าขี้ไก่นั่นสิเอามาลงอยู่สิเอามาลงอยู่ไว้ถ้าใส่กอไผ่ เพิ่นว่ามันถือกับกอไผ่อันขี้ไก่น่ะ ว่าซั่น
เอาเดี๋ยวขออนุญาตไปลงปุ๋ยกันนะพี่น้องเด้อ
บอกแม่แพ้ลูกว่าสันเด้อ
หัว40ตัวเฟียงทั้งขอทั้งสื่อแล้วว่ะ
ว่าอะไรระบาดเนี่ยดู
บ่แม่ วาง
ว่าไม่เห็นบอกคนด่ากันน้องดี
แปะดีๆ แปะดีๆ
มันใส่มาได้เท่านี้บอกแล้วกรอกไว้ให้อีกอยู่
เอา
เพิ่นเอาใส่ถุงอันนี้เพราะว่าเพิ่นว่า คันมันเป็นกระสอบปุ๋ยยูเรียน่ะพี่น้องกระสอบอันขาวกระสอบอันนั้นบ้านเรานั่น เพิ่นว่าต้นทุนมันสูงใบหนึ่งมันแพง อันนี้ถ้าเพิ่นใส่ถุงแบบนี้นั่น ต้นทุนถุงนั่นตกใบละ3 บาทเพิ่นว่าจ้ะ เพิ่นก็เลยกรอกถุงแบบนี้ก็เลยบ่ได้ใส่ถุงอัน สอบขาว แต่เพิ่นก็หากว่าบ่ลื่นกันดอก บ่ต่างกันอันนั้นมันถ้าถุงแบบนั้นมัน35 บาทเนาะ ก็ส่ำมันส่ำสองถุงนี่ ส่ำสองถุงนี่เพราะว่าถ้าซื้อหลายๆเลาก็ขายให้ถุงละ15 บาท คันอัน
สลับดีกว่า
เอาน้อยก็ถุงละ 20
สลับ เปล่านะ
ลางคนอันนำร้านต้นไม้นำอิหยังจั่งซี้เพิ่นก็
อยู่
มาเอานำเลาไปเลาก็ส่งให้15 บาทเพิ่นไปขาย20จ้ะ ก็ลดต้นทุนไปอีกคัน3 บาทเลาส่ง15 เลาก็ได้
รถบ่เคียงออกมาเด้อ
12 บาท
มันนั่นที่
คนเอาไปขายก็ได้5
สลับกันเนาะ
เนี่ยปุ๋ยตรงนี้มันปุ๋ยแท้ด้วยนะมันเบาน่ะเห็นบ่
บาท
มันไม่ขี้ดิน
เออ
บ่แม่นมันแห้งดีซื่อซื่อบ่แม่
โอ๊ย
บ่
เอาเจ็บ อะไร
ส่วนหนึ่งแบ่งไว้นี่พี่น้อง
ครับผม ลงไว้แล้วเป็นที่เรียบร้อยครับ ต่อมางวดนี้
66 ถุง
66 ถุงพี่น้องครับ ครับคลิปนี้บ่าวก๊อตกะพาพี่น้องมาลงปุ๋ยเนาะปุ๋ยขี้งัวก็ขอลาไปก่อนรอชมคลิปหน้าครับว่าบ่าวก๊อตที่พาพี่น้องไปเฮ็ดหยังคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม